สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะฮะ ในช่วงฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้อัปเดตนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับของวงการฟุตบอลไทยนะครับมาฝากกันในวันนี้นะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ที่ผ่านมานะครับ ณ กรุงมานามานะครับ ประเทศบาห์เรนนะครับ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะฮะ หรือ AFC ครับ จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นนะครับ โดยการประชุมในครั้งนี้เนี่ยมีวาระสำคัญนะฮะ ก็คือการเลือกตั้งนะครับ ประธานสหพันธ์ รวมถึงคณะบริหารชุดใหญ่นะครับ ที่จะดำรงตำแหน่งในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด สำหรับการประชุมครั้งนี้นะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็นำโดยนะครับพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ พร้อมด้วยยุทธนาหยิมการุณครับ อุปนายกฝ่ายจัดการแข่งขัน ผาทิตสุภพงศ์ครับ เลขาธิการสมาคม และปิยพัฒน์สโลบล รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ โดย ชีคซัลมานบินอิบราฮิมอัลคาลิฟานะครับ ก็ได้รับการเลือกตั้งนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งประธานสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียต่อไปเป็นสมัยสุดท้ายนะครับ พร้อมกันนี้เนี่ยทาง พลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ นายกสมาคมฟุตบอลไทยยังได้รับความไว้วางใจนะฮะ ให้ดำรงตำแหน่งสภากรรมการอีกสมัยนะครับ โดยมีวาระดำรงตำแหน่งในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับ ในการประชุมของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ ที่มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับทางดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ หรือพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงด้วยนะครับ ที่ได้รับการได้รับความไว้วางใจนะฮะ ให้ดำรงตำแหน่งสภากรรมการอีกสมัยนะครับ ก็มีบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะครับ หลังจากที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC เนี่ยประกาศชื่อนะครับ การดำรงตำแหน่งต่อของดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ก็ มีเสียงปรบมือนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยก็ได้ลุกยืนขึ้นนะครับ วันนี้ ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ สวัสดีครับ